รถเมล์มันก็ ยืดออกไป
อืมน่ากินจัง
รถติดบ่อย
ข้าวหมก
เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันอ๋อพรุ่งนี้ไม่อยู่
มันไม่ไกล
ข้าวหมก เออ เจ้าของน่ากิน
อืมซื้อไปกับรถเมล์ก็ได้ ไม่ได้เดินออกทางนี้ นี่คือเรารอรถ
ขนมเบื้อง วิกล้วยเชื่อม หูย <laughs>
น่าจะพ้นรถติดแล้ว
ซื้อของไปกินตอนเช้าเลย นุ้ย ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูหมูปิ้งน่ากิน
เขาถึงบอกไงที่หลังอย่ามาโชคชัยสี่
ใช่
เป็นร้านที่เรา อยากไปหมด
เออ เย็นตาโฟ
น่ะเห็นไหม
บุยเนาะ <laughs> น้ำเต้าหู้
มันก็อุ้ยนี่ก็อุ้ย โหดูนั่นน่ะอะไร
อุ้ย